กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Battle Night ครับผมเกมนี้ครับเป็นเกมแนว Idle RPG กราฟิกมาในสไตล์ Cyber Punk ครับผมก็ค่อนข้างแปลกดีนะปกติเราจะเจอแต่แนวแอนิเมะใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมาในแนวฝรั่ง Cyber Punk เลยนะครับงั้นก็เดี๋ยวไปดูเรื่องของการต่อสู้ก่อนแล้วกันนะครับให้เข้าตรงนี้นะครับ mission ซึ่งมันก็คือจะเหมือนกับที่ผมบอกคือมันจะเป็นแนว Idle อะครับไม่ต้องทำอะไรเลยมันก็จะมีการเก็บทรัพยากรอ่าแล้วก็มาแตะที่กล่องนะครับก็ได้รับของได้รับ อี เอ็กซ์ พี ได้รับเลเวลกันไปเห็นไหมครับซึ่งมันจะเก็บได้ประมาณแปดชั่วโมงติดกันนะครับแปดชั่วโมงงั้นต้อง login มาเก็บทุกแปดชั่วโมงนะครับนอกจากนี้ยังมีการเร่งความเร็วครับกดปุ๊บก็จะเร่งความเร็วไปเลยประมาณสองชั่วโมงถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่าต้องมีตั๋วอันนี้ครับที่เป็นนาฬิกาแบบนี้ก็จะเร่งความเร็วทันทีได้รับของไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องของ dungeon ในพวกนี้ก็คือเป็นการต่อสู้ตามเนื้อเรื่องนั่นแหละเพื่อที่จะทำให้เราได้รับ passive income มากขึ้นนั่นเองอ่ะก็ไม่ต้องบังคับอะไรครับตัวละครมันจะสู้เองอ่ะเดี๋ยวลองสาธิตให้ดูก็ได้ครับกด battle ได้เลยนะครับแล้วก็นี่คือทีมปัจจุบันของผมนะครับ confirm อย่างที่บอกครับคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยมีเร่งความเร็วสองเท่าด้านล่างเพราะนั้นก็หน้าที่ของเรามีเพียงอย่างเดียวครับ หาทรัพยากรมาอัปเกรดตัวละครนั่นเองครับส่วนกราฟิกผมว่าเขาทำดูดีนะเห็นไหมทำดูดีเลยอะ ถ้าเทียบกันในแนวเดียวกันเกมนี้คือกราฟิกดูดีนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ artwork ครับระหว่างการโหลดฉากหรืออะไรอย่างเงี้ยทำดีเหมือนกันครับทำดีเหมือนกันแต่รู้สึกว่าผมจะไม่ไหวนะ <laughs> จะตายหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น สู้เขาสู้เขาลูกสู้เขา เวลาตายมีแบบว่า slow motion ด้วยนะครับ เอออีกนิดเดียว อีกตัวเดียวเองลูกพ่อโอ้โห โอ้โหพลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายก็ตามที่เห็นนะครับว่าสู้ไม่ไหวครับส่วนในแผนที่นะครับบางทีมันก็จะมีแบบกิจกรรมแทรกเข้ามาอย่างเช่นนี้อันนี้คือรับของฟรี แล้วก็จะมีอันนี้ครับอันนี้คือเป็นร้านค้าอะไรเงี้ยก็ใช้เงิน cash นะครับอันนี้เป็นเงิน cash นะก็จะแลก item ได้นะครับรวมไปถึงบางด่านนะครับ map ที่เราผ่านๆมาแล้วเนี่ยบางทีนี่นี่นี่มีระบบการต่อสู้ด้วยนะครับก็ไปสู้ได้เพื่อที่จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมนั่นเอง ก็อันนี้คือจะเป็นลูกเล่นที่ปรากฏอยู่ในแผนที่นะครับ อันนี้ผมน่าจะไหวนะ ศัตรูเลเวลยี่สิบสองครับ ระดับความ rare ก็เป็นสีน้ำเงินกับสีเขียวครับเขียวคือต่ำสุดนะสีน้ำเงินก็สูงขึ้นมาหน่อยสูงกว่านี้ไม่มั่นใจสีอะไรครับเพราะว่าไม่มีบุญเปิดกระปองมาก็เกลือ <laughs> โซโซ่เออ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวผมอาจจะแตกหมดแล้วเนี่ย เรียบร้อยไปอีกหนึ่งศพ เฮ้ยมันจะตายหมดแล้วด้านหลัง ตายไปอีกหนึ่งโอเค เพราะว่าทีมผมมีทำให้ศัตรูติดพิษด้วยนะฮะแล้วก็ติดเผาไหม้ด้วยนะครับ จบไปครับ อันนี้ไหวครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกระปองกันดีกว่าเนาะก็ก่อนเปิดกระปองเนี่ยเราไปรับของขวัญกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับไปที่ด้านซ้ายบนนะฮะก็คือจะเป็นหน้า home ของเราคือหน้าตาแบบนี้นะครับจุดรับรางวัลเกมนี้ก็จะกระจายกระจายกันอยู่ครับบริเวณนี้ก็รับได้นะถ้าเกิดมันขึ้นตัวแดงๆคือมากดรับได้เลยนะครับเนี่ยมีทั้งรางวัลออนไลน์รางวัล login รางวัลเลเวลอะไรครับคืออยู่อยู่บริเวณนี้หมดเลยนะครับรวมไปถึงด้านขวาบนด้วยมันจะมีพวก achievement พวกภารกิจต่างๆนะครับก็ขึ้นจุดสีแดงก็ไปรับรางวัลได้เลยเห็นไหม แล้วก็ด้านล่างก็มีนะครับนี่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  daily quest เห็นปะมีด้วยนะก็รับรางวัลภารกิจประจำวันไปนะครับ อ้าวได้นาฬิกาเร่งความเร็วแล้ว แล้วก็ด้านล่างครับก็คือจะมีตัวอีเวนต์ด้วยนะครับก็อย่างที่บอกนะว่ามันมีแจกค่อนข้างหลากหลายแล้วก็เยอะเหมือนกันนะครับบางอันเป็นกิจกรรมนะทำให้ครบภายในเวลาที่กำหนดนะฮะก็จะได้รับรางวัลกันไปนะครับ เมื่อรับของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้กลับไปที่เมืองนะครับด้านขวาล่างนะครับเสร็จแล้วก็ให้ไปที่ B Club นะครับนี่ครับผม อ่าเสร็จแล้วก็เปิดได้เลยนะครับอยู่ที่ว่าเรามีฝาแบบไหนนะถ้าเกิดไม่มีฝาก็ซื้อซื้อได้เหมือนกันนะถ้าจะไม่ผิดนะครับก็เดี๋ยวผมเปิดอันนี้เลยกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีอันนี้ครบสิบพอดีครับ อ่าดูทีละคนเลยครับได้สีอันนี้ดูดูเป็นสีน้ำเงินเนาะตอนแรกนึกว่าสีเขียวสีน้ำเงินนะเป็น warrior ครับผม คนที่สองก็สีน้ำเงินเนาะนี่ก็ warrior เหมือนกัน อืมบัสเทียนนะครับอ่านถูกไหมเนี่ยบัสเตียนหรือบัสเทียน ก็เป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะที่เปิดมาช่วงแรก คนนี้ก็เป็นบัสเทียนเหมือนกันครับสายแทงครับผม อืมคนนี้สายนักเวทครับสปิริตครับผม คนนี้ก็เช่นเดียวกันครับสปิริตครับ นี่ก็สปิริตครับผมโอ้โหติด rate ปะเนี่ย เกือบติด rate นะคนเมื่อกี้ คนนี้ assassin ครับเป็นสีน้ำเงินหมดเลย ก็จะเห็นว่ามีสีเขียวสองอันครับเขาไม่มาแนะนำตัวส่วนคนซ้ำไม่เป็นไรนะฮะเราเอาไปสลายเพื่อที่จะเอาทรัพยากรไปใช้ในการอัปเกรดต่อได้นะครับส่วนราคาก็ตามนี้ครับสองสองห้าศูนย์เนาะถ้าเกิดว่ามี cash พอก็เปิดได้นะครับเออทีนี้พูดถึงเรื่องของตัวละครอ่ะมันไม่ได้มาจากการเปิดกระปองอย่างเดียวนะบางทีเราไปร่วมกิจกรรมมาแล้วเราจะได้เศษของตัวละครมาสามารถมาเปิดตรงนี้ได้นะครับอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับแล้วก็จะอยู่ด้านขวาสุดเลย เนี่ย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 บางทีเราได้เศษตัวละครมานะครับก็เอามาแลกได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรื่องของการจัดทีมนะครับก็จัดตรงนี้ได้เลยครับ edit formation ครับก็คลิกได้เลยนะแค่นี้แหละนะครับจะย้ายตำแหน่งก็ได้ครับมันจะมีหน้าสองแล้วก็หลังสี่ก็พยายามหาตัวแท้งมายืนแล้วกันนะครับแล้วจะรู้ได้ไงไหนเป็นสายแท้งดูตรงนี้ครับมีสัญลักษณ์บอกอันนี้เป็นโล่คือสายแท้งอีกอย่างหนึ่งคือต้องดูที่ status ของตัวละครครับว่าพลังป้องกันเยอะไหมอ่ากด confirm ไปเลยก็แล้วกันนะครับทีนี้ถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดตัวละครคลิกใครก็ได้ครับสักคนหนึ่งครับมันก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมาเห็นไหมครับอ่าแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเรื่องของ status ก็มาดูตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันขึ้นตรงนี้คือ defense โดดเด่นนะครับ คนนี้ก็เหมือนกัน defense โดดเด่นเห็นไหมอ่าเพราะนั้นก็คือดูได้เลยครับบางคนก็มาแนวสมดุลอะไรเงี้ยนะก็ลองดูกันละกันนะครับชอบคนไหนก็เล่นคนนั้นนะครับเอาล่ะวิธีการอัปเกรดก็ง่ายๆครับด้านขวาล่างเลยแค่นี้แหละ ยาวๆไปครับ ยิ่งการอัปเกรดเลเวลสูงเนี่ยทำให้ status เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ เพราะฉะนั้นช่วงแรกเนี่ยถ้าเกิดผ่านด่านบอสไม่ไหวเนี่ยรีบมาอัปเกรดเลยเพราะว่า status เพิ่มเยอะมากจริงๆนะครับสำหรับการอัปเกรดเนาะต่อไปเกียร์เกียร์ก็คือการใส่ item นั่นเองก็คือจะมีเอาออกทั้งหมดกับใส่ทั้งหมดก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรเลย ส่วนอีกอันหนึ่งคือตรงนี้ครับ Evo ครับผมก็คือเป็นการวิวัฒนาการนั่นเองนะครับก็เขาบอกว่าต้องใช้ของตามเนี้ยหาคนนี้มาคนนี้มีอยู่แล้วใช่ไหมอ่าแล้วก็ต้องหาอีกคนหนึ่งที่เป็นสีน้ำเงินนะฮะก็จะ Evo ได้นะครับซึ่งไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่านะก็จะแปลกๆหน่อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ครับก็คือจะเป็นเรื่องของการเพิ่มดาวครับต้องหาเจ้าสิ่งนี้มาสิ่งนี้ก็ได้จากการขายตัวละครเดี๋ยวค่อยพาไปกันแล้วกันนะครับให้ท่านผู้ชมกลับไปที่เมืองนะครับ Back Street ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปหาร้านนะครับมันจะอยู่ข้างๆนี่นี่นี่อันนี้เลย Grey Market นะครับอยู่ข้างๆไอบีขับอ่ะ Grey Market ก็คือการเอาตัวละครของเราไปขายนั่นแหละครับโอเคเพราะนั้นตัวไหนเราไม่ใช้แล้วก็ขายกันละกันเนาะตัวที่ได้ซ้ำมาอะไรมาเนี่ยก็ขายได้ครับแล้วก็จะได้ของมาเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกไหมมันก็คือจะได้ตัวที่ใช้ในการวิวัฒนาการด้วยได้ตรงได้ตังค์ได้เศษกลับมาด้วยนะครับก็ขายได้เลย ไหนๆก็เข้ามาในระบบเมืองแล้วนะครับเดี๋ยวขอพูดถึงที่มันเปิดในตอนนี้ก่อนเลยแล้วกันว่ามีอะไรบ้างขอเรียงจากซ้ายไปขวานะครับอันนี้ครับเป็นสถานีตำรวจครับผมเข้าไปแล้วจะเห็นว่ามันจะมีภารกิจให้เราเนี่ยส่งตัวละครไปหาของครับก็แค่คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกครับถ้าเกิดว่าเงื่อนไขตรงตามที่กำหนดไม่ว่าจะเป็น quality หรือว่าความแรงของตัวละครอีกอันนึงก็คือจะเป็นต้องบอกว่าไงดีเป็นธาตุแล้วกันนะเป็นธาตุนะครับก็จะสามารถส่งคนไปได้ครับอะไรก็รอเวลาได้เลยเห็นไหม อันนี้ล่ะ ไม่น่าจะไหวนะอู้ไหวไหวไหวส่งไปเลย อ่าอันนี้ล่ะไม่ไหวครับขาดตัวที่มีหนึ่งดาวครับซึ่งผมยังไม่มีการอัปเกรดดาวกันเลยเพราะของยังไม่ครบอันต่อมาครับกาโต้กาลาชครับอันนี้เกี่ยวกับอุปกรณ์ครับก็คืออุปกรณ์ถ้าเกิดเรามีแล้วเราไม่ใช้อ่ะเราก็สามารถเอาไป disassemble ได้นะครับก็คือจะเป็นการสลายมาได้มาเป็นตัวฟันเฟืองซึ่งฟันเฟืองเนี่ยเราสามารถเอาไปหลอมได้นะครับเงื่อนไขคือเราต้องมีฟันเฟืองนี่แหละแล้วก็ต้องมีแบบแปลนใช่ไหมครับซึ่งมันก็ drop ตาม dungeon ตามกิจกรรมอะไรต่างๆมากมายนะครับก็สามารถเอามา forge ได้ตรงนี้เลยนะครับก็จะสุ่มๆกันไปว่าจะได้อะไรครับ ลำดับถัดมาครับก็เป็น store นะครับก็คือร้านค้านะครับก็มันจะมีของหมุนเวียนกันมาขายครับมีทั้งเงิน cash และเงินในเกมนะครับแล้วก็ด้านล่างมันก็จะแบ่งหมวดอย่างอื่นไว้ด้วยนะเช่นเนี่ยมีเศษของฮีโร่ขายนะครับมีเอาแต้มเพื่อนมาแลกอ่ะเกมนี้มัน add เพื่อนแล้วก็ส่งแต้มหากันได้อะไรเงี้ยก็แต้มเพื่อนมาแลกได้มีแบบ arena แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายคือรวมกันอยู่ที่นี่แล้วนะครับสามารถมาแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย พูดถึง arena arena มันอยู่ด้านบนนะนี่นี่นี่ด้านบนนี้นะครับ อันดับแรกครับท่านผู้ชมควรจัดทีมก่อนนะครับด้านซ้ายบนเผื่อเราไป เปิดกระป๋องมาแล้วมีคงมีของมีคนใหม่อะไรเงี้ยก็มาจัดทีมให้เรียบร้อยนะครับเมื่อเราจัดทีมเสร็จแล้วนะครับก็กด match ได้เลยครับมันจะสุ่มหาคู่ต่อสู้มาให้ครับแล้วก็ดูพลังของเขาเท่าไหร่ของเขา หกหมื่น ใช่ไหมของเราเมื่อกี้เท่าไหร่นะ สองแสน กว่าโอ้อย่างนี้สบายเลยสู้ได้หมดนะครับก็ท้าสู้ได้เลยนะครับมันก็จะ auto สู้ให้อัตโนมัติแค่นั้นเองจบไม่มีอะไรแล้วก็บางทีมันจะมีรางวัลเด้งขึ้นมาบริเวณนี้ด้วยนะครับก็ลองคลิกเข้าไปดูอ่ะมันจะรับรางวัลได้เห็นไหม ส่วนแต้มเกียรติยศที่ได้มาก็เอาไปแลกที่ร้านค้าด้านล่างนั่นแหละก็ไม่มีอะไรตรงนี้นะครับต่อไปนะครับระบบ clan ครับผมหา clan อยู่กันหน่อยดีกว่าหรือจะสร้างเองก็ได้นะครับลองหาดูหน่อยสิ ทำไมมี clan น้อยจังเลยอ่ะสันนิษฐานว่าสร้าง clan ต้องใช้เงิน cash นี่ไงล่ะจริงด้วยครับไอเกมที่จำนวน clan มันน้อยๆอ่ะส่วนใหญ่คือ แหมต้องใช้เงิน cash เติมและใครเขาจะ <laughs> สร้าง clan วะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลอง request ไปดูก่อนละกันเพราะฉะนั้นผมอาจจะ test ให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะรับเข้ากิลนะครับและยังอ่อนอยู่ด้วยไม่รู้เขาจะรับหรือเปล่านะครับแต่เขาเขียนบอกไว้นะว่าถ้าเกิดเข้า clan แล้วจะมีอะไรครับก็คือมีระบบ clan boss หรือ guild boss นั่นแหละสู้แล้วก็จะได้รับของรางวัลนะครับแล้วก็จะมีร้านค้ากิลเอาไว้แลกเปลี่ยน item นะครับรวมไปถึงการท้าผู้เล่นอื่นนะครับในในใน clan นั่นแหละก็คือเป็นผู้เล่นอื่นสมาชิกใน clan เนี่ยสามารถท้าสู้กันได้นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังแค่นี้ครับ test ให้ดูไม่ได้ครับผมต่อไปนี้ก็กายปองเนาะอธิบายไปแล้วนะครับอันนี้ก็ grey market ที่ขายตัวละครก็อธิบายไปแล้วนะครับต่อไป arcade ครับเป็นอีกระบบหนึ่งที่เอาไว้หมุนสล็อตเล่นนะครับก็พอดีมีของนิดเดียวอ่ะ ไว้มาหมุนกันเองแล้วกันเดี๋ยวเราสะสมให้ครบสิบดีกว่าแล้วค่อยหมุนทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีนี่ด้วยครับฟิตเนสยี่สิบสี่ชั่วโมงครับอันนี้คือจะเป็นภารกิจย่อยอ่าถ้าเกิดว่าลงไปแล้วเนี่ยจะได้รับตัว อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหมค่อนข้างเยอะครับผมเคยผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดตัวสายฟ้าเพื่อรับรางวัลได้เลยโดยที่ไม่ต้องสู้ใหม่นะครับเดี๋ยวเลเวลยิ่งสูงขึ้นก็จะยิ่งเปิดมากขึ้นนะครับก็จะมีหลายอย่างอันนี้เป็น อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหมอันนี้เป็นเงินส่วนนี้คือเป็นเกียร์นั่นเองนะครับก็เอาไว้เกี่ยวกับตัวอุปกรณ์อ่ะเนาะ ส่วนอันต่อมานะครับที่เปิดก็คืออันนี้ครับก็คือจะเป็นตัวเหมืองนะครับก็จะเป็นลักษณะการลง dungeon หาทรัพยากรเช่นเดียวกันนะครับมันก็จะไต่ไปทีละชั้นชั้นชั้นพอดีผมถึงชั้นสองมันประมาณไต่หอคอยแหละแต่ว่าในเกมนี้ไม่มีหอคอยไงมันจะเป็นไต่ลงดินแทนนะครับลงไปใต้ดินอะไรเงี้ยก็ลองดูกันแล้วกันนะครับส่วนระบบอื่นๆยังไม่เปิดครับเลยต้องสูงกว่านี้นะครับมีอีกสามอันลองไปเล่นกันดูเองก็แล้วกันนะครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเพื่อนนะครับผมก็ลืมพูดไปเลยนะครับว่า add เพื่อนตรงไหนครับด้านซ้ายล่างครับหัวผมมันบังอยู่พอดีมันอยู่ด้านซ้ายล่างของหน้าจอเลยนะครับเราก็เข้ามาที่ระบบเพื่อนได้แล้วแล้วเราก็ search หาเพื่อน add เอิร์ธอะไรกันให้เรียบร้อยเลยนะครับแค่นี้นะก็จะสามารถส่งพลังงานหากันได้แล้วนะครับไม่ใช่ส่งพลังงานส่งแต้มหัวใจอะเนาะจะได้เอาไปเปิดกระป๋องต่อได้ส่วน option อื่นๆของเกมนี้จะอยู่ที่รูปของตัวละครเราด้านซ้ายบนครับ เมื่อคลิกมาแล้วจะเห็นว่าอย่างแรกเลยที่เขาแนะนำให้เปลี่ยนคือชื่อครับเพราะว่าเกมนี้ไม่ได้บังคับตั้งชื่อนะเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เพิ่งเหลือบไปเห็น วี ไอ พี ด้วยนะครับแหมใครเติมเงินก็ได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายส่วนที่สำคัญอื่นๆก็จะมีแค่ Account ครับเผื่อใครแบบไม่ได้ login เข้ามามัน login แบบ guest ได้ไงจะมาลิงก์ ไอ ดี ตรงเนี้ยก็ทำได้นะครับรวมไปถึงเซิร์ฟเวอร์เผื่อเราอยากจะย้ายเซิร์ฟเวอร์ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นสรุปเกมนี้ก็แนว Idle RPG ทั่วไปเนี่ยนะครับแต่ว่ามาในแนวแบบ Cyber Punk เท่านั้นเองกราฟิกก็ ผมชอบนะทำดูค่อนข้างดีเลยเป็น Live ทู ดี สไตล์ฝรั่งไงเพราะก่อนหน้านี้ที่เราเจอส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นซะมากกว่าเนาะแต่นี่คือมาในแนวฝรั่งก็แปลกตาดีครับ